ยังไงเราก็ฝากผลงานของพ่อลูกด้วยนะครับ ตอนนี้คือพ่อก็อยู่อันดับหนึ่งของหมวดทั่วไป ส่วนของลูกก็กิจกรรมหนึ่งมาแรง หมวดหนึ่งมาแรงของเพลงนะครับ มาด้วยกันทั้งพ่อลูกเลย มีอะไรพูดกับ เอฟ ซี ลูก
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอ เป็นแห่งใจช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ มื้อนี้ดีใจหลายพี่น้อง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็น่าจะรู้สึกดีใจคือกันกับสาวน้ำยืนนี่ล่ะนะคะ เพราะว่าด้วยความฮักแพงเนาะฮักแพงต่อพ่อโจต่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องเฮ็ดให้มื้อนี้เสมือนว่าเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นด้วยความฮักแพงด้วยพลังฮักจาก เอฟ ซี สุขุสุคนจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะสร้างสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นคือหยังสาวน้ำยืนว่าซั่นพี่น้องคะช่องเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะเป็นช่องเพลงที่เพิ่งเปิดใหม่พี่น้องมีผู้ติดตามยังบ่ทันถึง สองแสน พี่น้องแต่มีเพลงค่ะมีเพลงมียอดวิวทะลุล้านแล้วตอนนี้คือจังเพลงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยทะยานสู่ห้าล้านวิวพี่น้องหนึ่งมาแรงหกวันเข้าสู่เจ็ดวันต่อเนื่องนะคะยังแรงดีบ่มีแผ่วนะพี่น้องมันมันมหัศจรรย์แฮงบ่แม่นช่องเก่าแก่บ่แม่นช่องที่มีผู้ติดตามหลายล้านเด้พี่น้องช่องเพิ่งเปิดใหม่เลยค่ะอันนี้ว่าทึ่งอึ้งแล้วนะคะมื้อนี้เนาะพ่อโจเพิ่นมื้อนี้โจยมนินทร์ปล่อยเพลงที่เพิ่นฮ้องคู่กันกับอ่าคุณเพชรสหรัฐนะคะอ่าปรากฏว่ายืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายปล่อยออกมาสามโมงเช้าเก้านาฬิกาเกินยังขึ้นพี่น้องยอดวิวแห้งดีตลอดเลยนะคะยอดวิวมาแบบสวยงาม เจ็ดแสน แปดแสน แล้วนะคะตอนนี้ แปดแสน กว่าไปแล้วแต่ว่าหลายคนก็แปลกใจช่วงนั้นเอ๊ะคือบ่ติดหนึ่งมาแรงแล้วเกิดยังขึ้นว่าซั่นพี่น้องหลังจากอีหลาอุ๋งอิ๋งเตรียมออกจากที่พักคุยกับพ่อนนท์คุยกับพ่อเอกจังซี่เนาะบอกว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพลงพ่อโจปล่อยแล้วยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะอยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปซอยดันซอยดันเพลงพ่อในเด้อจ้ะให้ติดหนึ่งมาแรงถ้าติดหนึ่งมาแรงหลาจะได้รางวัลอืมพ่อโจจะให้รางวัลหลาว่าซั่นเพิ่นจะให้หมื่นหนึ่งได้ค่ะพี่น้องพ่อโจเพิ่นว่ามาปรากฏว่าวาจาสิทธิ์พี่น้องวาจาสิทธิ์หลังจากนั้นบ่นานเลยพี่น้องคะ ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมาเป็นอ้าย ขึ้นสู่หนึ่งมาแรง ติดหนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทยนะคะ YouTube มีเป็นล้านๆช่องคือว่าเนาะ แต่ติดหนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทยนะคะพี่น้อง ในหมวดทั่วไปค่ะ เกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะ หนึ่งมาแรงหมวดทั่วไป พ่อโจ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอาย หนึ่งมาแรง หมวดเพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยืนหนึ่งคู่กันเลยค่ะ พ่อลูกคู่บุญบารมี สวยพี่น้องว่าไปแล้วขนคิงลุกไปนะคะ กะด้วยความฮักแพงจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นั่นละเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี นี่ละที่ซอยกันนะคะ นี่ละพลังฮัก อีหยังก็ยิ่งใหญ่ อีหยังก็เป็นไปได้เบิด เสมือนหนึ่งว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์พี่น้องเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วบ่แล้วเท่านั้นบัดตานี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข้อยละคิ้วแท้เด้บัดตานี้ <laughs> ข้อยละคิ้วแท้เด้บัดตานี้ว่าซั่น ตั้งโต๊ะแถลงข่าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ยูทูบเบอร์ในวงเพิ่น ยูทูบเบอร์ผู้ใดมี มีจักคนละแถวในงานเพิ่นนั่นนะ มารุมมาตุ่มบัดตานี้โอ้ยผู้ใดก็อยากสัมภาษณ์ ผู้ใดก็อยากสัมภาษณ์พี่น้อง บ่ให้สัมภาษณ์ง่ายๆซะแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องตั้งโต๊ะปูผ้าอย่างสวยงาม อันผู้เพิ่นก็ต้องใส่สูทมาอย่างดีพี่น้อง โจยมนินทร์นี่นะคะ แต่งสูทนะ ต้องมาดคือคนดังแน่ซั่นตั่วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเว้าไว้ก่อนอยู่เด้ เพิ่นว่าถ้าบ่มีแบบนี้เพิ่นจะบ่ให้สัมภาษณ์เด้มื้ออื่นว่าซั่น เว้าตั้งแต่คืนก่อนน่ะเนาะ ปรากฏว่ามื้อนี้จัดให้เลยค่ะ พู้นทีมงานจัดโต๊ะแถลงข่าวปูผ้ามี อ่า ดอกมงดอกไม้มี <laughs> มาลัยมาลัย <laughs> บ่แม่นต้นผ้าป่านะ มาลัยมาลัยค่ะ โอ้ย ใส่แว่นตาดำไว้น้อง <laughs> คิดเห็นมือกล้อง มือกล้องขึ้นไปนอนแล้วพี่น้องเอ้ย หรือไปไสล่ะนะคะ <laughs> มือกล้องไปไสว่าซั่น จักคือจั่งว่าสิพาลูกไปเซเว่น <laughs> ลูกไปนำบ่บุนี่นะ ขึ้นไปนอนแล้วพี่น้อง คิดเห็นมือกล้องใส่แว่นตาดำบางเว็นน่ะนะ <laughs> มาเห็นโจยมนินทร์ใส่แว่นตาดำ เสียบแว่นตาดำ ใส่สูทแถลงข่าว เคียงข้างลูกสาว มีปีกบินแป๊บๆอยู่ลูกสาวก็ได้เนาะ โอ้ย มีอิหยังก็มีพลุ มีอิหยังเป่าพลุ <laughs> ลูกสาวก็ได้ คักหลายพี่น้องค่ะ นี่เขาจะเอิ้นว่าดังจริงว่าซั่นเนาะ ให้ฮู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ <laughs> คำนี้ยังคิดเห็นภาพมื้อคืนนี่เนาะอีหล่าเว้าน่ะเนาะกับพ่อโจน่ะเนาะให้ฮู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ <laughs> เพิ่นเฮ็ดใส่พ่อเพิ่นอุ้ยพี่น้องเอ้ยแถลงข่าวอย่างดีตั้งโต๊ะเลยทีเดียวเนาะสะออนเนาะ <laughs> สะออนบ่พี่น้องหรือจั่งใดโอ้ยข้อยขิวคักว่าซั่น <laughs> เว้ามาแล้วข้อยขิวคักว่าซั่นนะ <laughs> จะเป็นผู้ที่ขิวอยู่แล้วก็สิขิวตื่มคักพี่น้องเอ้ยอ้าจะเป็นคักเนาะดีใจพี่น้องดีใจนำอีหลีนะคะเป็นสิ่งที่บ่ได้เห็นง่ายๆเด้ค่ะพี่น้องแบบนี้ศิลปินมาแฮงทั้งสองคนติดหนึ่งมาแรงทั้งสองคนอ่าทั้งสองผลงานเพลงในค่ายเดียวกันแล้วก็เป็นค่ายที่ผู้ติดตามยังบ่ทันได้หลายเป็นค่ายใหม่นะพี่น้องเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่บ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแต่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงกับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเกิดขึ้นจริงกับโจยมนินทร์และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายโจยมนินทร์เนาะเพชรสหรัฐบัดตานี้กะเอิ้นฮักนางเอกน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสุดยอดอีหลีพี่น้องพี่น้องติดตามคลิปวิดีโอพี่น้องซอยกันปั่นวิวซอยกันฟังดีใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดนะคะเดี๋ยวขอคลิปอามาเดียวจักหน่อยหนึ่งเด้อเอาตอนเพิ่นตั้งโต๊ะแถลงข่าวมาฝากมาตอนพี่น้องถ่ายคลิปจักนิดนึงแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะพี่น้องคะขอบคุณที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะยินดีนำเด้อจ้า
ยังไงเราก็ฝากผลงานของพ่อลูกด้วยนะครับ ตอนนี้คือพ่อก็อยู่อันดับหนึ่งของหมวดทั่วไป ส่วนของลูกก็กิจกรรมหนึ่งมาแรงหมวดหนึ่งมาแรงของเพลงนะครับ มาด้วยกันทั้งพ่อลูกเลย มีอะไรพูดกับ เอฟ ซี ลูก
รอบหน้านะบ่วางมือจากพ่อเด็ดขาดจะบ่ให้พ่อแล้วเทื่อหน้าเราต้องแข่งขันกัน
ไม่ยังไงเราก็อยู่ในค่ายเดียวกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ในส่วนของเด็กน้อยความคิดของเด็กน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความแบบผู้ใหญ่ทุกๆคนก็มองว่าคือเราอยู่ค่ายเดียวกันไงลูก มันก็ต้องไปด้วยกัน มันไปด้วยกันอยู่แล้วนะ เออ อย่างก็ขอบคุณลุงเพชรด้วยที่มา featuring ด้วยนะครับ ลุงเพชรสารัต เอส ซี ลุงเพชรก็เยอะเหมือนกันนะครับ ต้องขอบคุณด้วยทำมาเติมเต็มในผลงานเพลงนี้ครับ ดีใจมาก ยังไงดันต่อให้ถึงสิบล้านวิวยี่สิบล้านวิวไหลต่อ แล้วก็จะมีเพลงแก้ฮะร้องโดยอุ๋งอิงนี่แหละนะ เร็วๆนี้ครับ ยืนเพลงอะไรนะลูก เพลงอะไรนะ
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาแม่นนอ
อ๋อ เร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้ ฝากไว้ด้วย แล้วก็ขอบคุณมาลัยทุกมาลัยนะครับ ที่ว่าจะให้แต่ก็ยังไม่ให้
ตอนนี้ทราบข่าวว่าป่วยหมด
แต่เราก็ดีดีหมดละหมด ขอบคุณแล้วก็มาลัยน้ำใจจากนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกวงการทำให้เรามีวันนี้นะครับ
แล้วนะ
ใช่แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าพบกับลำยองน้องยินน้องยินหาวนะครับเข้ากลุ่มได้เลยแล้วก็ยี่สิบแปดพบกับเพชรสารัตน์ตัวจริงเสียงจริงครับมาปะทะกับหนุ่มโจบนเวทีสาวน้อยครับ พร้อมปะทะอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ยี่สิบเก้าพี่แมนมณีวันปะทะหนุ่มโจกับอุ๋งอิ๋งครับ ฝากพี่น้องเข้ากลุ่มปิดด้วยและแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยก็คือ ผมจะไลฟ์ฟรีให้ชมหนึ่งคืนครับ หลังจากวันที่ยี่สิบเก้าจะเป็นวันไหนก็ยังไม่รู้ ไลฟ์สดให้ชมฟรีทั่วโลกเลย ถือว่าฉลองเพื่อตอบแทนใช่ตอบแทนพระคุณแฟนคลับที่มีวันนี้ครับ
live streaming ใช่ไหมครับหรือว่าไลฟ์โทรศัพท์
ใช่ครับ live streaming เลยครับแบบ
อ๋อสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
ในกลุ่มปิดนะครับ ชมฟรีเลยครับ หลังจากวันที่ยี่สิบเก้าไม่น่าน่าจะเป็นสามสิบปีหกแปดหกเก้าก็ยังไม่รู้กัน อะไรนะ
เดี๋ยวจะโดนขิวนะครับ
อ๋อโอ้ยผมขิวจนเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วนะครับมีใครจะถามอะไรอีกไหมครับเพราะว่าพอดีลูกสาวจะไปแต่งหน้าครับ
พอแล้วครับได้แปดนาทีแล้วครับ
อ๋อได้แปดนาทีอ๋อ